สวัสดีตอนเย็นครับผมวันนี้ก็สอง2ปดวันละมาเก็บไข่กันดีกว่าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ส4บ5 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25

35 36 37 38 39 40 41 42 41 42 43 44

6 0หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบกหกสิบเจ็ด 18, 69, 70 71, 72, 73 74, 75 76, 77, 78 79, เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองโอเคครับผมวันนี้ได้แปดสิบสองฟองครับผมไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับบายบายครับ